รายการ Abundance World EP 29 ศูนย์อาหาร นี่ ศูนย์อะไร Meet and Eat ศูนย์อาหาร โห มีพวก KFC ด้วย KFC นี่ อันนี้สุกี้ตี๋น้อย แล้วก็อันนี้เป็น Starbucks นั่นเอง ไป โอ้ยคนเพียบมากเลยครับสุกี้ตี๋น้อย โหตรงนี้ก็สวย มีกวางด้วย นี่ กวางสายรุ้ง นี่ ตอนนี้พวกเราก็ถึงสุกี้ตี๋น้อยแล้วทุกคน ว่าแต่ เนี่ย โอ้ยคนเยอะมากทุกคน นี่ คนเพียบเลยอ่ะ อันนี้คือคนนอนเหรอ ต้องเข้าไปกินข้างในเนาะ โอ้ย ดูสิ คนฮะ อ้าวเล่นฟรีเหรอ อ๋อ โอ้ยทำไม ฮะ คนเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ จริงอ่ะ แล้วอันนี้คือเรานั่งได้เหรอ
อันนี้นั่งรอ
อ๋อ
อยากนอนก็นอน
เหรอนอนป่ะ นอนเลย
อยากนอนก็นอน
โอ้ นี่ สงสัยอันนั้นลืมอยู่ในรถมั้งมัม เนี่ยนี่ต้องขอบคุณตาล นี่ค่ะแล้วก็
ลงไปเก็บมาแม่จะเอาโทรศัพท์มันไม่ได้ขายสองงานไหม
เตรียมพร้อมเสื้อแขนยาว
อันนี้คือมีแค่พวกเรากันเองที่เห็น
เหรอ
ถ้าแบบว่าไอมีแค่เชียร์กับตาลนะเชียร์จะอีกหลายอีกที่หนึ่งใช่
คนมีโรคเยอะไปอย่างนั้นแหละ
มีหลายโรค โรคนี่ไม่ได้หมายถึงสาวนะ หมายถึง โรคส่วนตัว นะ นะ
พออยู่ที่บ้านนะคุยเจ้า นั่งอยู่ในรถทะเลาะกันหรอก
เหรอ
บอกไปทะเลาะกันเปล่าไม่รู้โทรส่งโทรศัพท์ก็ไม่รับโทรไป
เหรออ๋อใช่ที่ไหน
อยู่ในโทรศัพท์แม่ปิดเสียง
ปิดเสียง
อ๋อปิด
ก็
เชียร์โทรไปไหม
เสียง
หนาว
บอกว่าสงสัยเขาทะเลาะกันหรือเปล่าวะอยู่ข้างหลังแล้วก็
เหรอ
เฮ้ยมีคนมา
คุยกัน
โอ้ยไม่มีทะเลาะกันหรอกมีแต่จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ดู เออ
จุ๊บ
น่ะ
จุ๊บ
คนมาดูหนึ่งคน
คนดูหนึ่งคนคนดูสองคนจะจุ๊บสองที อ่ะมา
อ่า
มา
อ่า
ใครดูไม่รู้
เปล่าถ้าเชียร์จะจุ๊บตามจำนวนคนดู
อ่า
แล้วก็ไม่อายใครก็ตาม ในห้างใบนี้
อ่า เบิร์ดเข้าไปดู
<laughs> เบิร์ดแน่เลย อ้าวคนดูออกไปแล้ว
อ่า
ผิดนะ ผิดนะ อ้าวนี่ไงเฟซบุ๊กมาแล้วทุกคน
ใครอ่ะแม่เปล่า
เบิร์ดไงเบิร์ด
เนาะ อ้าวแม่
เอ้ยยังคนเดียวอยู่นี่ไงมาจบจบหนึ่งที
หอม ดูเหมือนเบิร์ดหอมนี่เอง
จบ
อ่า
เชียร์
จบ สองคนสองคน
ก็แม่ก็เบิร์ดไง
จบสองที
อ่า
เชียร์เหมือนเบิร์ดหอมแม่เลย
เออ
เอ้ย แหมรวมกันดู รวมกันดู สถานที่มีชีวิตชีวามีความสนุกสนานและก็สร้างสรรค์ เชียร์จะพาเพื่อนๆทุกคนไปพบกับประสบการณ์แห่งโลกใบใหม่ โลกในจินตนาการ Amazing World ที่ไม่มีใครเคยพบเคยเห็นมาก่อนครับ ประสบการณ์ล้ำค่าล้ำลึก พิสมัยพิสดารประสบการณ์ต่างๆนานา ประสบมาการมหัศจรรย์ชีวิตวันนี้ไม่ได้คิดว่าจะมากินสุกี้ตี๋น้อย แต่แล้วก็มาได้ไม่รู้มาได้ไง
ไม่ใช่พูดไปพูดมาคอแห้งไปดูดก็
คือเป็นคน พูดคำไหนคำนั้นไง
ตัวนะตาคน
เชียร์เล่นฟิตเนสอยู่แล้วก็ ออกจากฟิตเนสมาพอดี แม่ชวนไปกินสุกี้ตี๋น้อยเชียร์บอกเออไปเลยสุกี้ตี๋น้อยก็ไปเพราะนั่นเฮ้ยพูดไปแล้วจะไปคิดดูคิด เฮ้ยโอ้คนเราต้อง271สองคนก็เท่าไหร่แล้ว400 540แล้วค่าน้ำมันมาอีกคิดละ300คิดหนักแล้วก็ตกละประมาณ800 900แต่ไม่ถึงพัน เพราะว่าเชียร์คนถ้ามาไหนก็เหมือนมาสองคนครับแต่ก็ยังดีมีแฟนมาด้วยครับ มีแฟนมาด้วยดีกว่าไม่มีแฟนมาด้วยครับ กินข้าวคนเดียวจานละพันก็ไม่คุ้มกับ กินข้าวจานละ200แต่มีแฟนมาด้วยนะมา ใช่ กินข้าว5 บาท 10 บาทแล้วมีแฟนอยู่ดีกว่ากินข้าวจานละ100แล้วกินคนเดียว มันคนละ feel กันอ่ะ
เดี๋ยวแม่ช่วยหัวหนึ่งที่สัญญาจริงๆช่วยหัวหนึ่งก็
เฮ้ย โอ้ย ไม่เป็นไร
272ก็จะให้300ไม่ต้องท้อ
แม่เก็บไว้เถอะ
มาดูเรื่องที่สัญญาก็ต้องสัญญา
อ้าว เบอร์เขาจะว่าอะไรไหมเนี่ย
จะไปว่าอะไรแม่ได้ก็ทำบุญ
ฮะใช่เหรอ เหรอ เอาเขามากครับแม่ ค่ะ ก็คงปฏิเสธไม่ได้แล้วเพราะว่าไลฟ์สดอยู่
ไม่อันนี้เราต้องสแกนอะไรอะเวลาจ่ายหมายถึงว่าเวลาสั่ง มัน
ทุกคน
อ๋อ
มีให้สแกน
เย้
สั่งกุ้งมาแต่กินกุ้งอย่างเดียวเนาะกิน กินแต่กุ้งอ่ะ
แล้วเขาคุมไหม
กุ้ง 200ตัว คุ้มเลย
เหรอ
กุ้งอ่ะ
โอ้โห โอ้
สั่งมาเป็นคอนโดเลยและมี
โอ้
อ่าเออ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 
คอนโดสะสมด้วย
เออ
อันนี้มีชีสด้วย
อ่า
เริ่มคุมแล้ว
ชีสฟรี
อืม
สั่งชีสฟรี
อ่า ในขนาดยังไม่ได้กินนะคือน้ำลายก็
เขา 500เท่าไหร่นะ
เหรอ
ไม่ได้กินน้ำลาย
โอ้ จะบอกว่า แล้วมันจะเป็น หมูไม้ไผ่แล้วก็ไก่ไหมไก่ลาวากับหมูลาวา
แล้วของพวกเราคิวอะไรอ่ะ ตาลเป็นไงบ้างจ๊ะหายปวดฟันยัง ดีขึ้นไหม ลืมยัง
มันก็ปวดแต่ว่าไม่มาก
โหตาลนี่มากับคนหล่อเลยนะเนี่ย รู้ไหมนี่ใคร
เชียร์
เออเชียร์ not PK เชียร์ ทุกคนอันนี้คือเชียร์ไม่ใช่ PK แม่ดูจำไว้เชียร์ทุกคนต่อไปนี้ต้องทำเหมือนเชียร์ไม่ใช่ทำเหมือน PK เออเชียร์ไม่เคยเป็นเงาของใคร เชียร์คือเชียร์ ตัวเป็นๆแม่ดูที่ไหนอะ สิ บอกแล้วลูกแม่เนี่ยน่ารักมากหน้าตาดีหน้าตาหล่อแถมยังพูดเพราะอีกมีพลังเข้าห้องฉุกเฉินก็บ่อยแต่ก็รอดมาได้ทุกครั้ง เพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นอมตะ
ลูกแม่น่ารักอะ
ใช่เพื่อนเชียร์ก็หล่อแฟนเชียร์ก็น่ารัก นี่
ไม่ใช่แมวเก้าชีวิตนะใช้ไปกี่ชีวิตแล้วเนี่ย
โหน่าจะเกิน9แล้วครับ ว่าแต่เราได้คิวที่เท่าไหร่เพื่อน
412
412แล้วตอนนี้คิวที่เท่าไหร่
โชว์คิวก่อน
365
365
ประมาณ40คิว
โอ้โห
แต่แป๊บเดียวเนี่ยตรงเนี้ยไปหมดแล้วเนี่ย
อ้าวแต่คิวหนึ่งก็ต้องนั่ง3 ชั่วโมงไม่ใช่เหรอ
ไม่ทุกคน คือเขามีกำหนดให้คือประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งถึง3 ชั่วโมง
เออ
แต่คนส่วนใหญ่เขาจะกินเขาคือบางคนเขากินคนนั้นอ่ะที่มากินที่หลังผมนะเขายังกลับก่อนเลยโต๊ะฝั่งตรงข้ามเราอ่ะคนนั้นอ่ะ เขายังกลับก่อนเลยมันแล้วแต่บางคน
อันนี้คือคิว อ๋อ
เขาก็จะ
มีแม่ดูอยู่คนเดียวค่ะ
กลับก่อน
จุ๊บ
แม่บอกน่าเกลียดอ่ะ
จุ๊บ
โจ๊ก
ลูกยัง
โจ๊ก
<laughs> จุ๊บ จุ๊บคนดู
มีแม่คนเดียว
นี่เชจะจุ๊บตามจำนวนคนดูนะค่ะนี้
อ้าว YouTube 2ไง
มีคนดูสองก็จบสอง
เชียร์ไม่อยากนะเผลอจุ๊บ
ฮะ เฮ้ยไม่ใช่ ไหนเธอมาจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อ้าวเราไม่ได้ดูเชียร์นี่
ถ้าคนดู100คนก็จบ100ทีครับ อุ้ยคนออกหมดเลย
อืม
โหแต่รอคิวนานพอสมควรเนาะ โอ้แล้วเขาจะทำอาหารทันเหรอเพื่อน
ถ้ามาช่วงประมาณ นี่ จะบอกให้ว่าสุดยอด
รอ
ทำคิวโคตรไว
มันสุดยอดแค่ไหน
ขนาดเวลาเหลือ5 นาทีอ่ะยังสั่งสาหร่ายทากุเมะมาทันหรือทำไม่ได้เนาะ เหลือ5 นาทีอ่ะ
โอ้
แต่โต๊ะเต็มหมดเลยนะ 50 โต๊ะ
เราลืมสั่ง
คือลืมสั่งอ่ะ
สาหร่ายทากูเมนี่ถ้าคิดเป็นเงินนี่ตัวละกี่บาท ชิ้นละกี่บาท
มันเป็นแบนๆเหมือนใบไม้อะค่ะ
มันเพียงแค่ว่ามันมีประโยชน์ไง
มัน
รอ
อันนั้นมันก็นิ่มฝ่อไปเหมื
มีประโยชน์
อนใบไม้
โอ้ยพี่ดาเขามากิน
แล้วนี่คนเขามาหลอกกันจริงๆเหรอ
มันก็อย่ารอ
ใช่
โอ้โห
พอเขาประกาศ
เนี่ยมีพันคิวกันหมดเลย
โอ้ อย่างนี้ต้องเต้นโชว์อะ
คุ้มกว่าบาร์บีคอน MK อะไรเยอะเลย
เออ
ไวมาก
โย่ เอ้ย เย้ เอ้ย เอ้ย เย่
เป็นเส้นโชว์
บอกมีคนไหมที่ไม่รอคิวอ่ะ จริงเหรอ
อ๋ออันนี้ไม่รอ
เหรอ
ไม่อย่างคิวที่เบิร์ดเขาหยิบทีแรกเบิร์ดก็ทิ้งอ่ะก็เหมือนคนไปรอ404มันทิ้งห่างกับ412เยอะไงเบิร์ดก็
อ๋อเขาก็เลย
อ๋อคือเราไปจองไม่ได้นะ
เลยทิ้ง 404 เบิร์ดไปจองเที่ยวแรกมันได้404
ตอนแรกจองไว้ก่อนไง
แล้วไปแล้วให้พอนั่นเบิร์ดไปดักรถแทนแม่
โอ้โห
พอแม่มาจองมัน412อ่ะ
ถ้าเบิร์
เออ
มันห่างกันเยอะ
ดไม่ไปจองให้เชียร์เมื่อกี้นะ เต้ไม่ได้จอดตรงนั้นแน่เพราะว่าร้านจอดรถน้อยเลยต้องมาจอดข้างหลังอ่ะต้องมาจอดข้างหลังอย่างเดียว
โอ้368เลยนะเพื่อน โอ้วันนี้ได้ 402
แต่ มันบางทีมันเรียก
แล้วมันใจหิวเกินไปเปล่า
ทีสี่คิวอ่ะ
จะหิว
มันไม่ยอมกินไส้กรอกของตาล
วันที่เดินออกไปน่ะโอ้โหติดติดกันไม่มาเขาประกาศต่อต่อ
มันจะมีไงสมมติว่าบางคนอ่ะ
315ไม่มา 316 317 318เลยเขาไม่มาซ้ำแบบโรงพยาบาลน่ะ
เขาไม่รออย่างเงี้ยเขาเรียกทีเดียวรวดเลย
เขาจะมาเรียกซ้ำ
เขาไม่เรียกย้อนเนี่ย
เอออย่างเมื่อกี้สองคนอ่ะกลับไปแล้วไม่ได้ไปห้องน้ำหรอก
ไป
ดูก็รู้นะหน้าตา
คนเลยนะทีนี้เดินสั้น
โอ้บางคนรอคิวไม่ไหวก็กลับไปก่อนนะครับทุกคน
เนี่ยบางคนเขากินแป๊บๆเนี่ยเขาก็ออกมา
สุกี้ตีน้อยนะครับอยู่ที่นครปฐม นครปฐมตีน้อย
ก็
เชียร์
กดการออกกำลังกาย
Will eating with my family
แล้วกว่าจะมาก็พอดี
นี่ Mom and my friend and my girlfriend in Thailand นครปฐมพอไว้ สุกี้ตีน้อย I never have been here before วันนี้เชียร์มากินสุกี้ตีน้อยที่นครปฐมครับมากับครอบครัวเชียร์มีแม่เพื่อนแล้วก็แฟน วันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต first time in my life ที่เชียร์มาที่นี่นะครับไม่เคยมากินมาก่อน ฮะ นี่ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนมาเจอเชียร์กันได้ที่นี่นะครับ
แม่ก็มา
Come to see me นะครับ in นครปฐมสุกี้ตีน้อย นี่
ขอเชิญลูกค้าบัตร QT 370 QT 371 QT 372เชิญค่ะลูกค้าบัตร QT 370 371และ 372 เชิญค่ะ
โอ้ก็เหลือ40กว่าคิวอะเนาะ เพราะมัน 400กว่าคิวนะ เหลือ40กว่าคิวอ่ะ
ที่ 371 372นะครั้บ
โอ
ได้หลายคิวไหมอ่ะเนี่ย
อยากเรียกหนึ่ง
ดูซิว่ามันจะคุ้มค่ากับที่เรารอขนาดไหน
ลองให้ลอง ประมาณ40อย่าง
เออเดี๋ยวพวกเราไปเดินสำรวจกันดีกว่านะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
เดี๋ยว คนเขาเรียกแล้วเชียร์จะไปไหนอะ
ข้างบนจะเป็น DIY แล้วก็ร้าน
เจอ เจอ
เพราะเราก็น่าจะเห็น
เฮ้ยคนดูสองคนคนดูสองคนเจอ เราเชียร์จะจบตามจำนวนคนดูนะครับเพื่อน
เออ
ๆใน
คนเรียกเยอะ
379
ฮะ
อ่ะ378ไม่มี
79380แล้ว เรา 412เออแป๊บเดียว
เออ เดี๋ยวเรา
บางคนเขาไม่มีไงเขาก็เรียกข้ามไปเลยแล้วเขา
คือบางคนเขาทิ้งคิวไป
ไปเดินดูอะไรกันไปตานเพื่อนกับเบิร์ดเคยโดนดูยังเดินดูว่าป๊อบยัง เหรอเออวันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของแม่กับเบิร์ด
จะไปใช่ไหม ไปไม่ไปเลย
เออ
อ้าวแล้วตามไม่ไป
นี่
คุยกันนี้
อ๋อเขาใช้ไม้ข้างบน เนี่ยมันมีลำโพงอยู่ข้างนอก
เรื่องบัตรคิวที่ถูกป่ะ
นี่
ไม่ใช่อยู่ที่เบิร์ด นี่เราจะขึ้นบันได
340แล้วก็มาก็304เราก็มาเลย05 06 07
40402 03
ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ได้รอได้ Amazing in the world เย้ <laughs> รอได้เว้ย
อ้าว DIY อยู่เนี่ย เนี่ย DIY อยู่เนี่ย
เออ ก็ไม่มีอะไรเนาะมีแค่ DIY
เปล่ามันถึงว่าเออที่จริงซื้ออะไรทำไม DIY อย่างเงี้ยโอ้โห
โอ
มันเยอะตังค์
้
มีแค่ดีป่ะ
เสีย
ถามอะไรต่าง
เออ มี DIY
อันนี้ห้องสมุดปะ เนาะ
ไม่รู้
มันมีหนังสืออยู่
ไม่ลง
เฮ้ยมันเอา DIY ไม่ใช่เชีย
อ่ะ
เรา
แล้วครับ โหคนรอกันเยอะมากเลยอ่ะ
ข้างบนยังเป็นฟิตเนสด้วยนะ ฟิตเนส
เออ
ฟิตเนส
ต้องไปถามเขาว่ากี่บาทเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวกคลินิก อันนี้ก็จะเป็น นี่ไงเพื่อนตัวหยอดเหรียญ แล้วมันหยอดเหรียญตรงไหนอ่ะ
นี่ไงข้างหน้านี่ไง เนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวมันก็แค่หมุนหมุนขยับขยับนะ
โยกไปโยกมาเออ
เออ
ก็กินลองตังค์ได้แล้ว
เออ เอามาตั้งไว้ดีไหม เออ382อะ โหนี่ฟิตเนสทุกคน โอ้ฟิตเนส ว่ามันกี่บาทนะ โยคะ อันนี้มันอยู่จังหวัดไหนเนี่ยเพื่อน ไม่ใช่มันอำเภออะไร
อำเภอเมือง
เหรออ๋อ
เขตใกล้ๆองค์พระปฐมเจดีย์
เออ โอ้ ลองถามไหมเขาว่ากี่บาท เออขอโทษครับ อันนี้มัน เป็นรายเดือน 1,900 บาท มันไม่จำกัดชั่วโมง อ๋อจะเป็นรายเดือนโอเคครับขอบคุณครับอ๋อ เป็นรายเดือนทุกคนที่นี่ฟิตเนส ฟิตเนส1,900 บาทต่อเดือน
1,900 บาทต่อเดือนก็ตกวันละ 30กว่าบาท
1,900 อ๋อมันก็ตก
อ๋อ เออเขาได้ทุกวันไม่มีจำกัดชั่วโมงเป็นแอร์
เผลอๆไปได้
ก็ถือว่าไม่แพง
ก็ถือว่าไม่แพงเพราะว่าเขามีแอร์
สามสามสิบ
เพราะถ้า
ตกวันละ36 บาทแล้วมีแอร์เครื่อง
เออถ้า เออถ้าวันละ 50ก็เท่าไหร่แล้ว
อันนี้เขา
ห้า
ห้าสามสิบห้า
ก็เกือบ 2,000
35
4,500ป่ะ
ไม่รู้สึกว่า 55
ห้าสามสิบห้า
35
1,500
พันห้า
อ้าวอันนี้มันเขาบอกว่า1,900
1,090เหรอ
1,990
ครับ
ต่อเดือน
ก็ตีว่าสอง
หารสามวันละ66
เออ
บาท
โอ้ เออ
แต่ก็ถามว่าดีไหมมีแอร์
ก็มีหลายอย่างนะ
เครื่อง ออกกำลังกาย ด้วยมีความดูแลอะไรเงี้ยก็โอถือว่าโอเค
เออดูแลร่างกายด้วยเงินไอ้นี่นะ
เขาแบบเหมือน
แต่คนก็ใช้บริการดีเนาะ
มีเต่าบินด้วยเชียร์นี่นะมีATM
นี่ไงเพื่อนลงทางนี้ดีกว่าเบิร์ต
ลงลิฟต์มาแล้ว
ไม่ใช่ลงทางนี้ไงไอ้ยหรือลงลิฟต์ ลงลิฟต์ก็ดี
บันไดก็มี
หุยกระไดก็ใหญ่เนาะ มันมีทั้งใหญ่มันเทเลย อ้าวนั่นอะไรออกซี่แลบเพิ่มออกซิเจนฟื้นฟูสมอง
สำหรับคนเป็นในนี้อ๋อ นักกล้ามเหรอ สลายไขมันหน้าท้องรักษาผมร่วงกำจัดขนถาวร
สลายไขมันหน้าท้อง นี่ผมบาง
รักษาผมร่วงขจัด
กำจัดขนเข่า
ขนถาวรขนอะไร
แม่ประโยชน์
บูทฮอร์โมนปั้นกล้ามใหญ่ดูแลโดยแพทย์
สร้างมูฮอร์โมนปั้นก็
อันนี้มันไม่ได้สร้างด้วยการกินหรือว่าการออกกำลังกายเนาะมันใช้เทคโนโลยีนะ
เออก็อาจจะใช้เครื่องปั๊มอะไร
ว่ามันจะเป็นวัตถุร้อนอะไรเนี่ยที่มันดูดไขมัน
เชื่อว่ามันได้ไม่นานหรอกนะเพื่อน
ไม่น่าเดินลิฟต์
ของมันกินแป๊บเดียวก็
โอ
กลับ้มาปุ๊บแล้ว
เชียร์เห็นลิฟต์นี่นึกถึงสะพานแก้วมังกร
สิงคโปร์เออเวียดนาม
เนี่ยขึ้นเวียดนามที่ขึ้นไปบนหิมะอ่ะเนี่ยแบบเนี้ย90 กว่าชั้นนะมั้ง
เอออันนี้มันขึ้นแป๊บนึงแล้วก็จากนั้นก็เป็นสะพานใหญ่ๆเนาะ
หรือมากกว่านั้น เออแล้วมันก็โอ้โหต่อขึ้นไปอ่ะ
สูง
จนไม่มองไม่เห็นอะไรเลย เห็นไม่ครบ
โอเคทุกคนเดี๋ยวพวกเราค่อยมาไลฟ์ใหม่เดี๋ยว รอเขาก่อนอันนี้มันคิวที่เท่าไหร่นะเพื่อน
38กว่า
412อันนี้มันน่าจะแปด
ก็โอเคเดี๋ยวพวกเราค่อยไลฟ์ใหม่นะครับทุกคนไว้เจอกัน EP หน้า
392
เออ
ใกล้เลย
โอเค
โอ้โห